ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับแล้ววันนี้ผมจัดแผนหลักผมมาทุกคนเป็นแผนใหม่ผม ผมช่วงนี้ใช้แผนนี้บ่อยไงเป็นเรียกว่าแผนอะไรอะ มันกลางรุกสองตัวแล้วก็ หน้าต่ำตัวหนึ่ง ผมใช้ลงแรงอะจนมันจะขึ้นดีหนึ่งอยู่แล้ว ก็เป็นอีกแผนที่ใช้ดีผมแนะนำเลยนะถ้าใครยังไม่มีแผนเล่นอะ แผนนี้ตอบโจทย์นะทุกคน กองหน้าตั้งเป็น counter target ไว้ มันจะได้ไม่หลุดรั่วมากนะโอเคประมาณนี้
No tom da partida, coisa linda de se ver.
เรามาดูกันในเกมเลย ว่ามันจะสุดมาที่โมหรือเปล่า แต่มันสุดอยู่แล้วแหละเพราะผมใช้อยู่ทุกวัน
E o jogo já começou. Oliver
โทนี่ดำโอ้โหขึ้นสูงไงล่ะ
um gigante em
โทนี่ดำผมขึ้นสูงจะ
gigantesco mesmo. Um grande goleiro, um grande líder, um grande competidor, cara de mal, um futebol absurdo.
ไปดิเป๊ป ดักได้ไหมเป็นไว้
Também um capitão espetacular, capaz de
อย่าเสีย ต้นเกมด้วย
a defesa, motivar o time.
ไม่งั้นนี่เครื่องรวนแน่นอน
Ter a
ถ้าเสียบอลต้นเกมอะ
problema, o homem é brabo.
ไปดิเป้ ตัดมาเนมา โอ้โหเข้าได้ไงวะ ยิงเล่นๆจะได้เข้าเฉย เนมาผมแบกแบกถูกตาเลยวะ ขาดไม่ได้จริงๆนะเนมาเนี่ย ลูกรักเลย คือมันสุดอะ
Monstro do futebol, hein, meu?
สวยเป๊ป
Que homem! Inacreditável como ele sempre consegue se superar.
แล้วโอ้โห เดลิงอัพมาหน่อย
Parece que o cara fica ainda mais habilidoso e decisivo quando o jogo aperta.
มาเป้วิ่ง ไม่ทันนะ เมื่อกี้เรารีบโยนไปหน่อยมันยังไม่ทันได้วิ่งทำช่องเลย
Tinha como foi só empurrar para a rede. O goleiro pagou geral para a defesa Certo.
อาดีเมสซี่
A marcação falhou totalmente.
อุ้ยเบลใช้ความเร็ว สับไกลโอ้โหชน สามเหลี่ยม
Bateu na trave.
วิ่งโคตรเร็วอะเบลอะ อย่างนี้เรามีสิทธิ์นะ
Ser mais rápido nesse tipo de situação.
มีสิทธิ์จะแพ้หรือเปล่า
Na medida.
<laughs> หยอกหยอกชนะแน่นอน โอ้โหเนมามึงรออะไรอะ เชี่ยแม่งไม่ยอมส่งบอล มันรออะไรก็ไม่รู้ นะ
Busca ele na corrida. Chegou na hora para interceptar o passe.
โยนไป ยาวๆ
Retoma a posse de bola.
โอ้โหชิบหายละ มันอัพมันอัพ
Bola espetacular.
สวย จะโดนเฉย
Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa.
พยายามกดแมทอัพให้เป็น นะ ใครยัง
Conseguiu chegar.
กดไม่เป็นก็ไป ฝึกซะ
Mas na hora da conclusão,
มันมีประโยชน์มาก
Deus.
สวยเบล
A batida do meio da rua.
โฉ ไม่เหมือนกดปั้นนี่ จะกดหลอดม่วงนะเมื่อกี้เสียไปกดปั้น
É a chance do contra-ataque.
เสียจังหวะเลย
O Brasil já deixou claro que o plano de jogo é pegar o oponente desprevenido com lançamentos lá de trás.
เฮ้ย เป๊ปย้ายรุ่น วันทู
Você vê que o ataque está sempre correndo, sempre dando opções de gol.
วันทู โชช้าเ ฮ้ยเก็บได้อยู่
É isso, é uma fórmula que muitos times fazem dar certo.
ไม่ได้
Claro, requer pulmões e pernas de ferro, além de um
จับบอลอย่างนั้นเลย โอ้โหรอดดัก เชี่ยไม่รอดดักใช่ โทนี่อดัมกูรั่วจัด อย่ารั่วเยอะนะโทนี่อดัม ไม่งั้นได้เป็นตัวสำรองแน่นอน ตัวสำรองกองหลังผมยังมี รูดิเกอร์กับเบราโดอยู่นะ รูดิเกอร์นี่ก็ใช้ดีเลยเบราโดก็แจบอลดี ถ้าโทนี่อดัมมันรั่วเยอะผมจะเปลี่ยนนะ แต่ยังไม่ใช่ตานี้หรอกผมไม่ได้เอามา สวยมากเลยเออ โยนไป เฮ้ยเก็บได้ด้วยสัตว์โอ้โห ซาลิบาไม่แข่งจัด สวยโยนไป ก็ไม่ถึงอย่างเงี้ย วิ่งดักได้ไปสิ โอ้โหอย่างนี้สวยดีใช้ความเร็ว เบลใช้ความเร็ว ยังไงบิคเคอร์ไหม โอ้โหไอ้เหี้ย ไม่จำเป็นทัดวะ เมื่อกี้ผม ลนไปเลยนะ ใจมันร้อนลน <laughs> แทงไปบูโย แล้วบาเป้วิ่งทำช่องมาอย่างนี้ ตบกลับมาอุ้ยโอ้โห เอ้ยไม่ทันวะ ผมแค่หนึ่งนาทีเองอะมันน่าจะ สักสองนาทีกำลังดีนะน่าจะได้แก้ทันอยู่ ไล่บอลไป ช่วยเป๊ป ยกมาซาร่า วันทูครับบาเป้ ผมไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยเก็บให้ได้ดิ อย่าอย่าเสียบอลง่ายๆดิ กลับไปตั้งหลักกันใหม่ นั่นแหละหน่อยเออทำดี อุ้ย ใจเย็นพวกโห ฟานบุยเต้น <laughs> พักกระเด็นเลยอ่ะ มันแข็งจริงนะ ตัวมันเล็กก็มันแข็งนะ มันดีสัตว์มันดีสัตว์ ซัดแม่งเลยโหไอ้เหี้ย มันง้างนานไปนิดนะ ผมอยากลองบิดเคอร์เลอร์สักทีว่ะ น่าจะได้ลุ้นแล้วถ้าบิดเคอร์เลอร์ระยะเนี่ย ไม่ให้มึงได้หรอก ลิงอัพไม่ทำงานว่ะ เอ็มบัปเป้เราไม่ยอมวิ่งหาช่อง
Um pouquinho de sorte, eles podem chegar ao empate.
สาดไป เอฟ สวยงัดมาลูกนี้ วันทู โอ้โหผมโล่งเลย เนมาใจเย็นเนมา ดับเบิลทัชหนึ่งแล้วโอ้โหสวยจัด ปั่นแบบนิ่มๆเลยนะลูกนี้ ต้องเล่นแบบใจเย็นแล้วเนมาเนี่ย ตัวมันโหดอยู่แล้ว แล้วฝั่งตรงข้ามถึงจะเปลี่ยนตัวทันที เราก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ เอาตัวที่มันพิวๆอ่ะ มันจะได้ ไปกับบอลได้ดีหน่อย เราจะเล่นตัวที่มี double touch นะ ถ้าสังเกตดูอ่ะ ตัวลุกผมห้าตัวบนอ่ะ มี double touch หมดทุกตัวนะ ผมมันจะได้เอาตัวรอดเองได้ไง ถ้าไม่มี double touch แล้วมันเล่นยากอ่ะ มันไปกับบอลได้ไม่ดี มันเอาตัวรอดไม่ได้นะ ก็เลย double touch นี่ skill ที่จำเป็นมากนะ ถ้าตัวไหนไม่มีนี่จำเป็นต้องเสริมมาทุกคน เพื่อความเล่นง่าย
Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco.
ผมแนะนำให้เสริม
O Brasil chega aos dois gols de vantagem no placar.
เราลูกนี้ยังไง โอ้โห มียากู เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้ ใจเย็น อุ้ย เชียร์ไป วัดเซียวนะหน่อยเออ อย่าเล่นอย่างนี้มันก็มันวัดเซียว อิสกุ ยังไงมาที่อินตะ กระชากไว้ กระชากไว้ ซินแบทเก็บเขากระเป๋า
Perdido, mas surgiu alguém para salvar.
สวย ใจเย็น อีกทีหนึ่ง เขาไม่ถึงอีก แล้วตั้งได้ เล่นกับบูโย อุ้ย อุ้ย มาตรงนี้สวยจัด มาได้ไงวะเนี่ย มาได้ไงเนี่ย โอ้โห ประตูมันปัดมือเดียวว่ะ
Chegou rasgando com tudo.
มาอีกที สับเอง ก็ยังไม่ได้ กองหลังมันเดียวจัดนะ
Devolve para o meio de campo.
แล้วเก็บได้
Isco está sempre buscando fazer estrago
มาไว้ลูกที่สาม มาไว้ลูกที่สาม
passos, hein? Esse foi
ตบไปให้มิยา ครึ่งครึ่ง ครึ่ง โอ้โห ยังไม่ได้วะ สองลูกก็ยังดีวะ สองลูกก็ถือว่าชนะนะ แต่ดูการของบอลเราดี โคตรเยอะ ฝั่งตรงข้ามนี้สู้เราไม่ได้นะ เนย์มาร์เจ็ดจุดห้า โอ้โห เล่นดีเหมือนเดิม เอา เอ็ม วี พี ไปเลยเนย์มาร์เนี่ย ขาดไม่ได้นะ ต้องลงทุกนัด คือแม่งตัวแบกอะ เออ ตัวเนี้ย แต่ฝั่งตรงข้ามเล่นไม่ดีทุกคน เรตติ้ง ห้าจุดห้า ทุกตัวเลย บวก ยี่สิบห้า แต้มว่ะ ใกล้จะดีหนึ่งกันแล้วทุกคน